ชุมทางดาวทอง
เลิกงามยามดีเปิดทีวีดูชุมทางดาวทองสุดหรรษาไปกับการประกวดออนไลน์ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนคลิปใครคลิปมัน วัดกันให้รู้จะอยู่หรือจะไปกับซีซั่นลูกทุ่งเสียงทองสายเจาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอส ดี กด สามสิบห้า ในรายการชุมทางดาวทอง รายการของเราจะมีซีซั่นมากมายให้ท่านได้เลือกประกวดครับ
ครับผม
อย่างเช่นล่าสุดนี้เราก็ได้มีการประกวด เรียกว่าเป็นการประกวดยุคแรกยุคใหม่พลิกเกมสถานการณ์สร้างความสนุกนั่นคือเอานักร้องงานเลี้ยงทั่วประเทศนี่คือสิ่งที่เราต้องการครับเราอยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนักร้องงานเลี้ยงทั่วประเทศนั้นมีงานมากขึ้นจนกระทั่งซีซั่นหนึ่งผ่านไปต้องมาต่อซีซั่นสองซึ่งสนุกขนาดไหนเดี๋ยววันนี้ เอาภาพมาให้ท่านผู้ชมกันด้วย
ลองไปดู
ลองดูครับ
เมื่อเมื่อเมื่อครั้งครั้งก่อนเคยมาร้องของเราด้วยป่ะ
ยังยังไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอ
ครับผมไม่เคยมา
เฮ้ยจริงๆอ่ะ
เฮ้ยจริง
ทำไมต้องตกใจขนาดนั้น
อะไรเบอร์นั้นไม่อยากจะบอกนะว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นพ่อของน้องคนที่ทุกท่านชื่นชอบเขาเต้นท่าเนี้ยท่าเนี้ยท่าเนี้ยค่ะเมื่อกี้ค่ะ
หลายท่านเจ้าก็มีทางไปไปหาหน่อไม้กับไอ้แน่ เด้อคำแพง ด้านล่างว่าไงคะ เยอะเยอะใครยังมีแรงช่วยนักร้องเต้นหน่อยเร็ว ลงชงลงจาเดินลงไปลันน้ำแพง อย่าลืมเด้อกันตาเสียมหน่อยไว้ก่อนไว้แทงบางน้องแนงมันอาจจะเกิดยนลึก เอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดฮึงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเฮ้งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอางัดทั้งงัด
ก็เรามาเป็นครอบครัวครับผม
ครับผมดีดีเวลาตกรอบจะได้อายยกครอบครัว
แพ้ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น ฉันร้องกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี แล้วเริ่มในวันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง หากคนมันรักเราจริงมันคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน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 
ผู้ชายบ่ได้เลย กระดิกกระดิกกระดิกเลย มึงไปกับเขาเดี๋ยวบ่ได้เด้
ทางไหน
มัน มันเคยตัวนะมึงเห็น
ไปคุณนายไปนั่งพักกันก่อน
ไปไปไป
ครับขออนุญาตพี่ชายจับไม้นะครับ
ครับผม
ให้พี่ชายทายว่าทิชชู่จะอยู่มือไหนนะครับ
ครับ
พี่ชายคนเดียวนะครับคนอื่นรู้ห้ามบอกนะครับ หนึ่งสองสามมือไหนครับอ่ะ
มือนี้ครับ
มือนี้นะฮะเปลี่ยนใจไหมครับ
ไม่เปลี่ยนครับ
ปุ๊บหาย
โอ้โห
ครับ
อ๋อสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
เห็นแล้วเห็นแล้วสุดยอดเลยมันอยู่ด้านหลัง
หนึ่งสองสามมือไหนครับ อ่า จะไม่บอกไหมอ่ะ เขาก็รู้สิ อันนี้คือตลกไงเราเอาของจริงดีกว่า
อ่ะ
เคยดูมายากลที่เขาดูดนมไหมฮะนมใส่แก้วแล้วก็ดูดน้ำหมดเคยเห็นไหมฮะ
เคยเห็นแต่เขาดูดนมเฉยๆครับ
ดูดนมกล่องอ่ะกินน้ำโดยไม่ต้องเปิดผ้านะครับดูนะฮะหนึ่งสองสาม อ่ะหมดแล้ว
จริงเหรอ
เอาจริง
ป๋าไม่เชื่อ
เดี๋ยวป๋า ป๋าต้องตั้งใจดูดิฮะ
ผมเล่นนี่เล่นมาก่อนแล้วไง
ของของป๋ามันเปิดหมวกของผมมันเปิดผ้า
อ๋อเหรอไม่เชื่อลองเปิดดู
เอาไม่เชื่อลองเปิดดู
อ่า
อ่านี่ไง
น่า
แค่นี้แหละ
นี่
โดยไม่ต้องไปเปิดผ้าไง
ไม่ต้องเปิดผ้าอะไร
ก็ผมไม่เปิดพี่เปิดผมก็
อ๋อกินน้ำโดยไม่ต้องเปิดผ้าเอง
เออ
ให้คนอื่นเปิดให้
ถูกต้องเออเอา
อ้าวแก้วดูนะไม่มีรูนะ เนี่ยเห็นไหมจะแทงเข้าไปแล้วแก้วเนี่ยทะลุได้แต่ไม้เนี่ยทะลุ
โอ้โห
ทำได้ไงอ่ะ
นี่ไง
เอ้ยเอ้ย
โอ้ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลายท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมมันเร็วเหลือเกินช่วยแสดงแบบ slow motion หน่อย
อาจารย์บอกว่าเล่นที่ไหนก็ได้แต่ขอให้เล่นครั้งเดียว
สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดพริ้วระรอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันที่นั้นฉันเคยอยู่มา
ไม่ปกติผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือว่าคนที่ทำราชการเนี่ยนะเราก็จะต้องเห็นความแบบว่าเป็นลุคที่แบบ
ไม่ไม่ไม่ทับทิมเขาอาจจะช่วยด้านอื่นก็ได้
ช่วย
มีเหตุผลมีเหตุผล
อาจจะช่วยผู้ใหญ่ด้านอื่นช่วยผู้ใหญ่บ้านทำอะไรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านต้องทำอะไร
ก็ช่วยทุกอย่างที่ผู้ใหญ่สั่งอะค่ะ
เดี๋ยวคุณได้เงินจากราชการไหม
ได้ค่ะ
ได้ด้วยเหรอ
ได้เงินเดือนนะคะเนี่ยหน้าตาอย่างนี้ได้เงินเดือน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยนะครับผม
ครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสี่พันเจ็ดร้อยถ้าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสองพันหนึ่ง
ฮะ ทำไมช่วยกันเยอะทำไมไม่ถูก
ไม่รู้ผมยึกอยากจะพูดอะไรผมก็พูดของผมไป
เชื่อไม่ได้
หวังบ่อยไม่ได้เลยแล้วก็ทำอะไรอีกเป็นนักร้องเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วเป็นอะไรอีก
แล้วก็เป็นชาวนาค่ะทำนา
ทำนาก็ดูดูนิ้วโป้งเอานิ้วโป้งต้นต้นข้าวมันดันเข้าไป
แล้วมันจะมีขี้ดิน
ดูขี้ดิน ไม่ใช่อันนี้ขี้ขี้เล็บค่ะ
โอ๊ยดมอีกพี่อะ
จะไปดมพิสูจน์ทำไม
ช่วงนี้ใครรู้ว่าหน้าตาดีแถมเอลซีจีลุกขึ้นมาหน่อยเร็วเฮ้อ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 เยอะไปเยอะไป เฮ้ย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  บอย น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเด้ แล้วเด้ แถมน้องยังแกบอกเคยจริงจังกับไผ เป็นคนมักมวนผู้ใดเมื่อส่วนกับไป สอนละลายใจ ให้จับแพ้บายบ่เต สิเท่าไปนาคิดไปคิดมาบ่แม่นแนว เห็นอายมาแอลเชอเล่นเสมัวหรือเอลี เมื่อใส่เมื่อทุ่งน้องกะเมสำเน อาถามอายเอเล สิว่าได้ อายมาสิเฮสิเฮสิน้อง
นี่
นั่นคือซุปเปอร์นักร้องงานเลี้ยงเป็นการประกวดที่พลิกประวัติศาสตร์การประกวดของทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าสู่การประกวดแน่นอนนะฮะอีกสองสัปดาห์เราจะออฟไลน์แล้วนะฮะ
ออฟเลยใช่ไหม
ผมเปิดเวทีใหญ่
เย้
ดนตรีสด
เย้
แดนเซอร์
เย้
และวันนี้พิเศษสุดครับรายการชุมทางดาวทองจะแจกทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทแล้วก็เป็นเป็นการส่งท้ายจากส่งเป็นคลิปเข้ามา
ครับ
ก็จะเห็นตัวจริงแล้ว เราจะพาเข้าช็อปฝึกในช็อปก่อนแล้วก็ขึ้นเวทีเลยแน่นอนนะถ้าเกิดอุบัติเหตุ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตบนเวทีครับบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
หนึ่งล้านบาท
และถ้าเกิดอุบัติเหตุครับกระดูกหักบนเวทีครับบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
หนึ่งแสนบาทเอาละครับก่อนการประกวด
ครับ
ระเบิด เวลามาแล้วครับ รอคอยกันมาหนึ่งปี เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทพันตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทองเราจะเข้าไปที่มุมของการจับรางวัลนะฮะ
ครับ
ชิ้นส่วนรวมกันอยู่แล้วไปดูกันเลยครับ มาถึงช่วงซุปเปอร์แจ็คพอตที่ทุกท่านรอคอยกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีครับเราจะมอบโชคจับผู้โชคดีที่จะได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองนะครับวันนี้กราบเรียนเชิญคุณสมศักดิ์รักอาลีกุลท่านผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทตราแม่ครัวจำกัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตราฉลากทอง และตาแม่ครัวฉลากทอง และก็ส่งฝาเข้ามากันเป็นจำนวนมากนะครับ
พี่สวัสดิ์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ลึกๆเลยครับผมช่วยนะฮะ
ครับผมช่วยหน่อยแล้ว
ผมช่วยครับผม
เร็ว
โอ้ยผมช่วยครับผม
โอ้ยดิฉันตื่น
ได้ยังครับ
ได้ครับ
เต้น
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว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  ให้สมศักดิ์อ่านแล้วกันครับ
คุณ ธัญรัศมีโปรเทียน หมู่ห้า สแกกลัง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับ
รับไปแล้วครับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและแม่ครัวฉลากทองเป็นการขอบคุณสำหรับผู้มีอุปการะคุณในครั้งนี้นะฮะขอแสดงความยินดี
หนึ่งล้านบาท
กับผู้ที่ได้หนึ่งล้านบาทน้องธัญรัศมีโปรเทียนจากจังหวัดอุทัยธานีอุทัยธานี
อุทัยธานี
ถือว่าดีใจนะเป็นเป็นสื่อกลางให้กับผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองได้ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณและเป็นท่านผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่
มีลูกรับ ใช่ แจกจริง
แล้วแจกแบบนี้ทุกวัน
ทุกวันวันละหมื่นหมื่น
คืออยากจะบอกท่านผู้ชมว่าเรื่องของอาหารการกินเนี่ยมันสำคัญต่อชีวิตครับ
ถูกต้อง
เอาล่ะ
เอาละครับเราจะเข้าสู่การประกวดซึ่งใช้เพลงจากลิขสิทธิ์ของบริษัท เอส เอ็น เค Publishing จำกัดและลิขสิทธิ์ของบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด
ค่ะอืม
มอบหมายให้กับนักร้องทั่วไปสามารถขึ้นเวทีขับร้องสดเล่นดนตรีสดได้ฟรีโดยไม่คิดค่าลิขสิทธิ์เผยแพร่
ถูกต้องครับ
ยกเว้นอะไรยกเว้นคาราโอเกะหรืออะไร
ยกเว้นคาราโอเกะมันเป็นธุรกิจของการร้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เราจะเข้าสู่การประกวดรอบที่สอง
เข้าสู่รอบสองของการประกวด สิบแปด คนที่รอดมาได้มีดังนี้ ฟุกสุพัฒน์เนยกัลฤทัยแพรประภาดา นิ้งสุพรรษาโบจรัน พันนิธิชยา ใบตองพิมวลัน ใบบัวสรุดา ชินนี่จีรพัฒน์หนุ่มชัยวัฒน์แสนแสนคิรี อูนิคม ต้นเทียนทิพย์อับสร นิวกนกกร ดีริกบุชฉุบ กี้โชสิตา อิฟปรินดา วุ้นเส้นพรปวี สิบแปด คนนี้จะถูกคัดเหลือ เก้า คน และเหลือ สาม คนเพื่อชิงชนะเลิศที่จะได้ครองตำแหน่งแชมป์ลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะแชมป์จะได้ถ้วยรางวัลพร้อมซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองและลุ้นแจ็คพอตที่มีทองคำมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทองสำหรับรอบที่สองเรายังคงแข่งกันในเพลงเร็วแต่รอบต่อไปคือเพลงช้าโดยมีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้ น้ำเสียงที่ร้องได้ถูกต้องตามตัวโน้ตไม่มีผิดเพี้ยนจังหวะร้องได้ตรงถูกต้องตามจังหวะของดนตรีอักขระการใช้รอเรือลอลิงควบกล้ำสระในภาษาไทยชัดเจนลีลาการสร้างอารมณ์เพลงถึงจะเป็นการประกวดออนไลน์แต่ต้องส่งพลังออกมาเสมือนอยู่บนเวทีจริงให้ผู้ชมและกรรมการมีความสนุกสนานอย่างลงตัวโดยมีคณะกรรมการดังนี้ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ ครูโอ่งสลักจิตดวงจันทร์นักร้องคุณภาพน้องสาวราชินีลูกทุ่งลูกพุ่มพวงดวงจันทร์ในห้างผู้เป็นหัวเรือใหญ่แห่งวงการอินดี้คุณสามารถทองขาวแห่ง Big Love Music
จบหกคนนี้นะฮะ
ก็จะ
เรียนกับครูเพลง
อ่า
แล้วก็จะขึ้นเวทีช่องเจ็ดพร้อมกันทั้งเก้าคนจะเป็นใครสนับสนุนการประกวดโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว นางสาวนิธิทยามั่นเกษตรกิจหรือน้องพัดอายุสิบห้าปีจากจังหวัดพิษณุโลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้น้องพันใส่เสื้อสีน้ำเงินมาเลยผมจำได้
ไม่ใช่ฮะอันนั้นคุณแม่
อ๋อแม่เหรอฮะดูไม่ออกนะดูไม่ออก
แม่เด็กนะ
พันนิธิชยามั่นเกษตรกิจสาวแว่นสุดสวยวัยสิบห้าพร้อมคว้าหัวใจกรรมการแล้วจ้า
เออแม่แบบว่าเด็กแล้วก็ส่งต่อได้แม่นยำมาก
สำเนาถูกต้อง
ทั้งหน้าทั้งแว่นใช่เลย คุณแม่ครับตั้งแต่คราวที่แล้วคุณแม่อยู่การประกวดเรา คุณแม่จำได้ไหมว่าคณะกรรมการติชมลูกสาวว่ายังไงบ้าง
ก็ติชมเรื่อง
เพลง
เพลงการเลือกเพลงค่ะ แล้วก็แนะนำให้เลือกเพลงของแม่พึ่งค่ะ
แล้วน้องพันธุ์ไปทำยังไงต่อคะ
หนูก็เลือกเพลงของแม่พึ่งค่ะ แล้วก็เลือกเพลงที่เหมาะกับเสียงตัวเองค่ะ
อ่าแต่วันนี้น้องพันธุ์ครับไปบันทึกเทปที่ไหนครับ
ที่บ้านค่ะ
ที่บ้าน
ที่บ้านเลยนะอยู่จังหวัดอะไรนะ
พิษณุ
พิษณุโลกใช่ไหมพิษณุโลกตอนนี้ฝนตกไหมคะ
ไม่ตกค่ะแดดร้อนมากเลยค่ะ
ร้อนมากเลยค่ะ
นะคะก็เอาอย่างนี้ที่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวบ้างไหม
ไม่เลี้ยงเลยค่ะ
ไม่เลี้ยงไปยืมแมวชาวบ้านก็ได้
ทำไมอะคะ
เอามาใส่ตะกร้าแบกแล้วแห่นางแมว
เอาเอาเอาด้วยเรื่องโชว์วันนี้ดีกว่า
พันพร้อมแล้วขอไปดูพร้อมกันเลยนะพันนะ
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่นายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อรวงได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเออสวงคนซื่อชื่อรวงเขาคงไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนก็ดังก็ลืมหลังควาย ได้เจอคนเล็บแดงแด ปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงที่ใครสาวนอนน้ำตาสวงคนเสื้อเธอรวงเขาคงไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลัง ควาย
น้องพันธุ์ค่ะคุณแม่ค่ะ
เป็นไงคะ
เครื่องเสียงเนี่ยลืมไปได้เลยพอน้องร้องปุ๊บเรื่องโลกสว่างเลยค่ะ
โลกเป็นสีชมพูเลยเหรอคะ
แต่ฝากคุณแม่นิดนึงเวลาน้องจะไปไหนคนเดียวเนี่ย
ทำไมคะ
อย่าถอดแว่นนะคะ มันจะอันตรายต่อร่างกายของน้องนะคะพอถอดปุ๊บมันสวยเซ็กซี่ขึ้นมาทันทีเลยไง
คนละคนเลยนะคะ
อย่าไปถอดแว่นที่ไหนมันจะอันตราย นะคุณแม่ฟังกรรมการครับ
ค่ะ
ร้องเพลง มีความสุขสดใสข้อเสียของหนูคือจังหวะไม่ค่อยดี หัวท้ายน่ะมันดีทิ้งให้สาวนะนอนน้ำตาเออช่วงเนี่ยตรงนอนน้ำตาเนี่ยหนูสองครั้งเนี่ยหนูไม่สามารถที่จะแบ่งจังหวะให้มันลงได้ถ้าปรับปรุงตรงนี้ได้หนูจะทำได้ดีมากๆเพราะว่าเนื้อเสียงของหนูนะมันดีอยู่แล้วนะฮะเสียงมีเสน่ห์เสียงน่ารักแล้วก็หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส มีอนาคตครับ
พี่อ๋องเป็นไงคะ
ร้องดีค่ะร้องดีค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงเร็วแต่ว่าก็เข้าจังหวะจากคนใช้ได้อยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีแก้วเสียงของความเป็นลูกทุ่งที่ลูกคอลูกคอเขาได้เลยอ่ะถ้าเกิดว่าร้องเพลงช้าเนี่ยเชื่อได้เลยว่าร้องเพลงหวานร้องเพราะแน่นอน นะคะแต่ก็ถือว่าร้องดีค่ะเอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อ
ฟังแล้วลูก ฟังเสียงแล้วทำให้พ่อคิดถึงพุ่มพวงดวงจันทร์เลยล่ะ
นั่นไง
นั่นไง
ลูกเอิญลูกเอ๋ยดีเหลือเกินลูกเอ๋ยเข้าใจร้องสำเนียงเสียงไพเราะเรื่องจังหวะก็แบบอาจารย์สามารถก็พูดแล้วหนูอาจจะพลาดพลาดไปนิดๆหน่อยๆแต่เสียงละสุดยอดลูกเอ๋ยโดยรวมแล้วก็ขอให้
โชคดี
ขอบคุณค่ะ
พันกลับมาเรื่องน้องพัน
ค่ะ
อย่างที่บอก อย่าไปถอดแว่นที่อื่น
อันตรายใช่ไหม
ยังกับคนละคน
อืม
ลองลองถอดแว่นให้ดูหน่อยได้ไหม อ่า ไม่ใช่ไม่ได้บอกให้น้องถอดหมายถึงให้แม่ถอดให้ดูหน่อยได้ไหม
ถอดแล้วมองไม่เห็น
แม่เราเล่นนะคะ นกอ่ะ
เอาละฮะมีอะไรจะฝากไปถึงท่านผู้ชมครับถ้าน้องผ่านรอบนี้จะไปเจอกันที่ช่องเจ็ดเลยนะฮะและมีโอกาสได้เรียนกับครูบาอาจารย์ด้วย
ค่ะก็ฝากผู้ชมทางบ้านนะคะแล้วก็ชาวพิษณุโลกทุกคนค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้น้องพันธุ์ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยนะคะ
จากจังหวัดพิษณุโลกครับ
พิษณุโลกขอบคุณน้องพันธุ์และคุณ
สดๆนะขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ด้วยนะ สดๆเลยนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวผมเดินทางต่อเลยดีกว่า
ไปเลยไปกันอย่างรวดเร็ว
เพราะว่าคนต่อไปเนี่ยนะฮะส่งการประกวดสนับสนุนโดยน้ำส้มสายชูกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ และแป้งทอดกรอบซอสปรุงรสฉลากเหลืองฉลากเขียวตราฉลากทองคุณโช สิตาคำปันนาหรือคุณกี้ ยี่สิบสาม ปีจากกทมครับ
กทม
กี้โชติตาคำปนาบาริสต้าหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีพร้อมจัดเต็มแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนรอดูช่วงหน้า
ชุมทางดาวทอง